สวัสดีเจ้าในช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาเนอะเจ้า วันนี้เฟิร์นกับมาอยู่ตีนเขานะเจ้าเนี่ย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  ตีนภูเขาตรงนั้นเลยนะเจ้าก็สองฝั่งทาง เนี่ย มีแต่ภูเขาตรงนั้นเลย เพราะว่ามันเป็น สถานที่ สถานสถาน ที่โบราณนะเจ้าเฟิร์นกะ มาติดภูเขาเนี่ยสงสัยจะสุดแล้วนะเจ้า ที่เฟิร์นมาเนี่ย เนี่ย ทางมันจะ ไปทางเจียงไฮ้นะเจ้า เนี่ย เฟิร์นจะพาพ่อเนอะเจ้า ว่ามีอะไรอย่างห้อง เนี่ยเจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นโบราณสถาน สวยงามมากๆเลยนะเจ้า เขาฮ้องว่าวัดหนองห้านะเจ้าอันนี้ในบริเวณวัด ก็จะมีต้นสักตรงนั้นนะเจ้า เนี่ย ก็จะเป็นต้นสัก ก็กว้างขวางอยู่นะเจ้า ทาง ทางไปพุ่นน่ะไปเจียงไฮ้นะเจ้า ก็บอกไก่นี่ตัวใด ก็พอดีเฟิร์นขับรถผ่านมานะเจ้า เนี่ยเจ้า เฟิร์นขับรถผ่านมา ก็พอ หันปุ๊บก็ตรงนี้ก็จะเป็นเจดีย์นะเจ้า เป็นเจดีย์เก่าแก่ ของวัดหนองห้านะเจ้าโบราณแต่ก่อน ของโบราณสถานนะเจ้า รอบข้างก็จะเป็นต้นไม้สักนะเจ้า ต้นไม้สักต้นไม้ป่า ก็นักขนาดนะเจ้า ตรงนี้เพิกนี่ก็จะเป็น เจดีย์ ก็คนกันเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นะเจ้า ตรงนั้นก็จะเป็นไอ้ พระอยู่นะเจ้า เจ้าคนก็จะไปจะมากันอยู่เลยนะเจ้า ก็มีคนไปคนมาอยู่ แต่เฟิร์นก็บ่ได้กลัวอย่างอะ เจ้า ก็ล้อมรอบบริเวณ เนื้อที่ก็กว้างอยู่นะเจ้า กว้างขนาดเลยอะ สวยสวย สวยงามงดงามติดภูเขา ภูเขา ตรงนี้ก็ร่มรื่นเย็นขนาดเลยนะเจ้า ก็จะเป็นพระพุทธรูปที่สวยงามในนั้นน่ะเฟิร์นไปไหว้มาละไปทำความสะอาดมาเรียบร้อยละ นะเจ้าเฟิร์นก็จะให้พอนะเจ้า นะเจ้า เนี่ย ต้นไม้ก็บวชอยู่นะเจ้า <laughs> เพราะว่าเขาเอาผ้าเหลือง ผ้าเหลืองมัดเข้าไว้ก็แสดงว่าต้นไม้นั้นบวชละ นะเจ้า ก็หลายต้นอยู่นะเจ้า หลายต้นอยู่ที่ต้นไม้บวช เป็นของเก่าของแก่ นั่นเป็นต้นโพนะเจ้า โอ้ต้นโพก็ สุดยอด แตกกิ่งแตกใบ นะ เขาก็เลยเอา บวช ผ้าเหลืองติดด้วยบวช นะเจ้า เฟิร์นซูมให้พอนะเจ้า นะเจ้าก็ต้นไม้บวชนะเจ้า <laughs> ก็นักอยู่นะเจ้าตรงพ้นก็จะเป็นตีนเขา นะ เฟิร์นก็จะให้พอเรื่อยๆนะเจ้า คลิปนี้ก็อาจจะยาวน้อยหนึ่ง ก็พอไปเรื่อยๆนะพอสาวเฟิร์นไปเรื่อยๆนะเจ้า นะเจ้า อืม นี่ก็จะเป็น เจดีย์ตั้งแต่เก่าแต่ก่อน เขาเอาไม้ไปค้ำไว้เพราะว่ากว่าเจดีย์ จะ สุดนะเจ้าหรือว่าเขาจะบูรณะใหม่กับบ่ฮู้นะเนี่ยเจ้า เนี่ย เพราะว่าเขาเอานั่งร้านไปทำไว้นั่น เฟิร์นกับบ่ฮู้เหมือนกันนะเจ้า เนี่ยเจ้า สวยงามมากๆเลยอะวัดหนองห้าเขาห้องวัดหนองห้านะเจ้า ตีกับไปสูดปูนนะเจ้า เนี่ยสวยงามมากเลยอะ กะ หลายพันปีแล้วเนาะ ก็ปกติธรรมดาแล้วนะ อันเขาจะไปห้องอันโบราณสถานอะไรอย่าง เนี่ยเจ้า ก็จะสวยงามมากๆเลยอะ ถึงจะกี่ปีกี่ปีเขาก็ยังรักษายังดูแลยังไอ้นั่นอยู่นะเจ้า เนี่ย จะสวยงามมากๆเลย เนี่ยเจ้า เฟิร์นก็ขอจบคลิปตัวอีกก่อนนะเจ้า จะได้จะได้กะ ติดตามช่องสาวเฟิร์นสักหนึ่งช่องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า